Look, hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what you hiding from? You trying to run, you know I'm about to grill your ass. Hey, look, no, it's my time, you must not rise. It was on my time when I ride in the beat. Manipulate time like you do with they minds. I'm sick and tired of the lies that you preach. Only up I climb, I'ma leave y'all down. I can show y'all how like the birds in the
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชม ทางบ้านที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L9TH Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ มาเล่นตัวที่ถูกบัฟแล้วแซงทางโค้งที่สุดอย่าง Maloch กันนะครับผม ก็ปาดทีเดียวก็คือหน้าสั่นนะครับหน้าสั่นของจริงอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราชนเลนกับ ทางด้านของเอมิลี่นะ ก็ปาดไปก่อนเลย คอมโบง่ายๆครับแค่ดูดแล้วก็ปาด600อยู่นะตอนเนี้ย มาดิมาดิผมมีโล่ เพิ่งรอแล้วนะเอาเปล่าเอาไหมล่ะ โอเคเขากดฮิวนะเขาจะหันสวนผม ผมดูดแล้วผมก็ปาดโป๊ะ เขาเจ็บมาก เฮ้ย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 หน้าจอเฮ้ยเฮ้ยโอเค หน้าจอรวนเพราะว่าเป็นเหงื่อออกมือนะ โอเคเสียงผมอาจจะดูแปลกหน่อยในเกมนี้ก็คือเพราะว่าผมไปลุยฝนมาเมื่อวานนะ flicker เหรอปล่อยเขา flicker ไปนะ เราเหลือ creep ไปตัวหนึ่ง ที่เขาจะมาเคลียร์เราก็ดูเราก็ปาด ไม่โดนนะ สนิทมา ทำไม เรารอดอยู่แล้วนะ flicker เข้าป้อมไป แค่เนี้ยเราก็ warp แบบเท่ๆเดี๋ยวเราออกไปล่อ skill ฝ่ายตรงข้ามนะ โอเคเราเอา wave หน่อยแล้วกันถ้าเรา4ก่อนเราจะได้เปรียบ โอเคเพื่อนถอยเราก็ถอยนะ Maloch ก็จะออกของ ไม่ต่างจากเดิมนะถ้าใครอยากแรงก็ออกดาบแดงทั้ง3ชิ้นก็ได้นะ บอกเลยว่า ดูด2ป่าทีน่าจะตกแตกอะท่านผู้ชม บางเกมก็เล่นไม่ค่อยดี ดูดโอ้โน มาเลยครับมาเลยครับ โดดหนีได้โดดหนีได้ทำไม โอเคเราถอยได้นะ แล้วก็ skill หนึ่งปรับมาเมื่อก่อนมันโดนขัดได้นะแต่ตอนนี้มันโดนขัดไม่ได้ละ เวลาป่าก็จะล้างซีซีแต่ไม่ล้างแบบพวกอะไรนะ โอเค จริงๆเขาไม่มีมานานแล้วนะใส่ได้นะเนี่ย ปาดไปก่อน600ว่ะ หยอกล้อเขาไปก่อนนะ เจอดาบแดงพี่ไอ้น้อง โดดดัก โอเค ดีนะป้อมไม่แตกนะเนี่ย แต่บนได้มันถึง3ตัวเลยนะ ถ้าเราได้ตัดเล่นเราจะเล่นง่ายนะเพราะว่าเอมิลี่เขามี skill รีเลือดเนาะ พยายามกดเลนฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุด เคลียร์คลิปดิเคลียร์เลยนั่นแหละต่างคนต่างเคลียร์ แฟร์กันไป แล้วผมก็จะเดินมาเล่นคุณยังไงล่ะ เขาหนีเราแล้วนะ เขารู้เขาสู้เราไม่ได้ หรือเปล่า มาดิมาดิมาดิมีดูดมีดูดทำไม โอ้โหสู้ไม่ได้จริงว่ะ กระโดดช็อกไปเลย นี่ไงล่ะ last shot เพื่อนแบบเท่ๆ ตีตีโอ้โหสวยงามครับเอาป้องกันได้นะครับเนี่ย โทโร่ทำไม ไม่มีใครตีป้องกันอ่ะตีก็ได้นะ ตีตี ปาดสวนยืนได้ทั้งวันอ่ะบอกเลย นิมิลี่อยู่บนนะ มาเมียนมาเอาเว็บหน่อย ทำอะไรอะฮะเราอะ <laughs> ได้ของดีแล้ว เราเป็นนายเพจหน่อยแล้วกัน โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย โฮ้ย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 เพื่อน ช่วยไม่ได้นะ ขอปราบรีเลียนหน่อยแล้วกัน โดดไปเลยครับจังหวะนี้ ตูมโป๊แตกหนึ่งสโลไป แตกสองโอ้โหอย่างเท่ บอกเลยว่าแรงจะจัดจังหวะนี้ อันตีก็โดนบัฟมานะครับผมให้มันกระโดดแบบรุนแรง อ้าวเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา ตีป้อมโชว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะห้าวไปละ ดูด ปาด อย่างนี้ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดเรามีแดงอย่างนี้ไม่รอดแตกเรียบร้อย เราเริ่มเถื่อนแล้วนะเรามีของเราเริ่มเถื่อนละ อ๋อตันเวทก่อนดีกว่า เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ ปาดเบาอยู่นะเบาอยู่มันไม่มีทูดาเมจนะ เว็บกลางเพื่อน ปาดรับหน่อย ได้เปล่าได้ โหโดนขัด โอ้โหดึงตัวโลได้โคตรสุด แล้วก็ ยำมาเลยแล้วกัน เราบางนะเนี่ย ถึงว่าเราจะโดนบัฟมาให้เล่นแบบว่าอะไรวะ ออกของพลังโจมตีมากขึ้นก็ตามเอ้ย ไม่นะ เรามาช่วยอะไรแล้วเพื่อน โดดปาด สโล ปาด หนีได้อีกโอ้โห ตรงนั้นได้ปะ สวย เอาป้อมกลางก่อนนะเกมนี้เน้นที่ป้อมนะครับไม่ได้เน้นที่คิว มาอย่างนี้ต้องได้ป้อมอย่างนี้ต้องได้ป้อม ยิงกันไม่ทันแล้วเพื่อน 1,500นะตอนนี้นะถ้าได้ดับแดงก็ประมาณ 2,000 อ่ะ ถอยพอแล้วพอแล้วถอยก่อนถอยก่อนอีกกี้มัน skill มัน อันนี้ เขาจะเอาป้อมกลางเราให้ได้เลยว่ะ ก็มาดิ ผมไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ โดดช็อกไปเลย มา โอ้โห สะกิดอะครับน้องๆ <laughs> จะเอาจริงเนี่ย มาดิ มาดิ เว็บล่างเว้ยเฮ้ย ไม่ได้นะนั่น เราต้องไปเคลียร์เว็บล่างก่อน อย่างนี้ผมดันล่างยาวๆไปดีกว่า แล้วก็ให้เขามากองกัน อย่างนี้ป้อมแตกได้นะเนี่ย เกือบไปดับแดงแล้วกันท่านผู้ชม ซานิจะไม่เก็บเราหรือเปล่าวะ น่าจะไม่มานะ ไม่มาก็ได้ป้อมน้ำอย่างนี้ เกินปุยมุ้ย เอาป้อมก่อนนะ ได้ป้อมจะได้ อะไรที่ดีมากขึ้นนะ โอเค ฟาร์มไปฮะ ซานิสอยู่ไหนเอ่ย ไปแก๊งบนหรือไม่ โอเค สวยอย่างนี้ผมอยู่ล่างยาวๆ โอเค ไปเขาโดดไป เขาโดดเราตัวสวน โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว ดูดโล่ ช็อตดาว แครี่มันเกิดแล้วว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เราต้องเล่นกับเพื่อนแล้วว่ะจังหวะเนี้ย ไปแยกดันไม่ได้ละ ฝั่งตรงข้ามมันตัวบูลลี่เราเกิน เราก็ดันหยิบมาซะด้วยดิ เริ่มแรงแล้วเพื่อนเรา ดึงมา ดูด โอ้โห assist ก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ผมดูดโดนแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห อะไรวะ 2,300 โหแรงอะเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้ดับแดงนะเพื่อน เอา โดดแม่งเลย เขาไม่มี skill นี้ก็ตายไปดิครับ โอเคลี่เขาบูลลี่เราแล้ว ไม่นะ ดูดปาดสวน โอ้โอ้ โอ้ ไม่เงย damage ไม่พอ
A few minutes later.
นั่นแหละแน่จริงเข้ามาโอ้โหปาดโตโร่เหลือ700กว่า แรงจริงปะเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะโตโร่เขามีลด damage นะ โตโร่นี่สายแทงแบบที่แททรู ไอ้ด้านบนเห็นไหมเพื่อนมา เราชอบเลยตัวแบบนี้เราชอบ อยู่ไหนเอ่ย หวังว่าเพื่อนจะมาซ้อนเราทัน ไม่อยู่นี่แปลว่า วาบกลับบ้านไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เฮ้ย มันจะเซตจ่อเพื่อนเรา เจอดี เฮ้ยไม่นะเราไปช่วยอยู่เพื่อน ตาย2 ตาย3ยิมิลี่อยู่หลัง เอาไหม ตุ้ม โคตรแรง เหลือใครวะเนี่ยเหลือโตโร่มาดิ เอาเฮ้ยเขาไม่สนใจ ก็คลิปมันไม่เข้าป้อมวะเฮ้ย เข้าไปนั่นแหละช่วยมันตีช่วยมันตีตี ตีตีผมไม่สนใจผมตีอย่างเดียว ชนะเรียบร้อย <laughs> ไม่สนใจผมตีป้อมอยู่แล้ว ที่5นะครับ คาเฟนี่เล่นดีมาก นี่คือทีมที่เล่นดีที่สุดในรอบ3วันที่ผมเล่นมา คือแพ้อย่างเดียวแพ้อย่างเดียวแพ้อย่างเดียวดาวไม่ขึ้นเลย รอบแรกผมอยู่ Commander 3ตอนนี้หลีกอยู่ Commander 4แล้ว โอเคเรามาดูสกอร์เกมนี้กันนะครับผมเกมนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด7ตัวตายไป3นะครับแล้วก็ assist ไปถึง3ตัวนะครับ ไอเทมในเกมตามนี้เลยครับ ก็เพิ่งได้ดาบแดงมาไม่นานนะก็ปาดนิดเดียวเองอะ 2-3 พันนะ ถือว่าแรงอยู่นะครับ 2-3 พันแต่เมื่อก่อนมันปาดแค่พันกว่าถึง 2,000 นะ ถ้าแรงจริงๆก็ประมาณ 3-4 พันปาดใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมานะ damage ที่ทำได้คือ15ไม่เล่นไม่เป็นไรเพื่อนเล่นเลย 15% นะครับผมรับ damage ถึง 20% เลยนะ เข้า fight น้อยมากเลย เราเน้นแยกดัน เยอะไปหน่อยนะ โอเคก็ที่จริงอะ Maloch เป็นตัวที่อยู่ fight ได้เก่งนะครับ ยืนให้เพื่อนได้นานแล้วก็ damage แรงนะสำหรับแผนนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ต้องให้เพื่อนช่วย support เรื่อง damage นะครับ มันถึงจะปิด damage ได้ดีนะ มันแรงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แรงขนาดที่ฆ่าศัตรูได้ภายในปาดเดียวนะ มันก็ตามนั้นนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์คนละ Subscribe กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Took it to 10.